สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านแล้วก็ชาว Point Blank ทุกคนนะฮะวันนี้พี่แว่นมีซีรีส์ใหม่ อย่าเรียกว่าไอเทมเลยเป็นซีรีส์ดีกว่า เป็น Go Series ของทาง Point Blank ฮะมีมาให้ชม 6 กระบอกนะครับผม 6 กระบอก ซึ่ง 6 กระบอกนี้จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูในเกมกันดีกว่าจะได้พูดทีละอันนะฮะโอเค เดี๋ยวไปชมกัน มาดูกันนะฮะ กระเป๋าสัมภาระของฉันของพี่แว่น นี่ฮะ มีอะไรครับ มี HK417G ครับ ไหนขอหมอดูหน่อย เพิ่มกระสุนจากเดิมฮะ เป็น 45 นัด ทับ 225 เป็นปืนHK นะฮะกดใช้ไปก่อนนะฮะ ถัดมาน่าจะเป็นอันนี้ครับ MP9 เป็นปืนกลเบาครับ MP9 EXTG ก็คือ Go Series นะ เพิ่มกระสุนจากเดิมเป็น 45 ทับ 315 นะฮะ แต่ stat เหมือนเดิมนะ เพิ่มกระสุนนะ อันที่ 3 ครับ นี่ฮะ เป็นปืนกลเบาเลยฮะ PP เป็นไบซันนะฮะ PP19 ไบซัน G ก็คือ Go นะฮะ เพิ่มกระสุนเป็น 80 นัด แม่ย้อย 80 นัดนี่กดแช่เลยนะ โอ้โห อันนี้ครับ เป็นไรเฟิลนะฮะ เป็นไรเฟิลเพิ่มกระสุนจากเดิมเป็น 15/60 นะฮะ นี่ SVUG เนี่ยกดใช้ไปก่อน อันนี้ครับ เป็นไรเฟิลซุ่มยิงเหมือนกันนะฮะ เป็น DSR-1G นะฮะ กดใช้ไปก่อน เพิ่มกระสุนจากเดิมเป็น 10/45 นะฮะ กี่อันแล้วเนี่ย 1 2 3 4เหลือ 2 อัน อ่ะ เหลือสุดท้ายดิอันสุดท้ายนี่ Ultimax 100 Go นะฮะ เป็นปืนกลหนักนะ เพิ่มกระสุนจากเดิมเป็น 150 นัดทับ 300 นะฮะ นี่ป๊าบกดใช้ไปก่อน เดี๋ยวนับก่อน 1 2เอ้ยอันนี้ไม่ใช่ สปาร์ตไม่ใช่ 1 2 3 4 5 6 ครบ โอเค เดี๋ยวไปลองในเกมกันนะฮะ ว่าหน้าตามจะเป็นยังไง เนื่องจากมันมีหลายกระบอกเนาะ กระบอกละนิดกระบอกละหน่อยละกัน <laughs> เดี๋ยวเข้าไปยิง อุ้ย มาลองอัลติแม็กกันครับ150 นัด กดแช่ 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 โอ้โห Headshot นี่ฮะ ถามว่า reload นานไหมมันต้องนานนะ เดี๋ยวขอ reload โชว์ก่อน ใจเย็นๆเพื่อน โอ้แม่งเอาลูกซองมาไล่ยิงกู อ่ะ ขอ reload หน่อยกึ๊บกึ๊บ โอ้โห นานสัตว์อะ เออ shit stopper วิ่งเข้ามาไอ้สัตว์ ขวาขวาขวาเสียงมึงนี่ว่ะเสียงเพื่อน โอ้โห โอ้โห รัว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  <laughs> นี่ MP9 นี่ MP9 ครับ โหลั่นอย่างไวหูยโคตรสวยอ่ะเงานี่เลื่อมมาเลย เอาไหนไหน ใครยิงกูวะ ใครยิงกู โอ้โหตายดิ โอ้โห มา กระสุนกูเยอะกระสุนกูเยอะ มา ยังเดินหน้าฆ่าอย่างต่อเนื่อง ลบก่อนลบก่อน เดี๋ยวให้แม่ง เฮ้ยไก่ตื่นชิบหาย ยกก่อน ไปไหนหมดแล้ว ปืนนี้นี่นานเลย เอ้ยเห็นแวบๆต้ม <laughs> โอเคต่อไป DSR บ้างครับ <coughs> เฮ้ยมัน อุ้ยเสียงนี่สนั่นลั่นทุ่งเลยฮะ ฟังเสียงนะ โอ้โห อุ้ย โอ้โหจะปามีด ถ้าจะนานมาศพเนี้ย แมปมันเล็กอ่ะมันไม่ค่อยเอื้อกับสไนป์เท่าไหร่ ว้าว ปามีดแม่งเลย โอ้โหเจสับโอ้โห เจอสโมกแล้วว่ะ โอ้โห โอเคไบซันมั่งอ๋อไบซันเมื่อกี้อยู่แถวนี้ นี่ไบซัน reload ให้ดูอุ้ยสวยนะฮะนี่ ผมเห็นคุณอยู่แถวเนี้ย <laughs> ไกลๆก็เอาได้ไกลๆก็เอาได้ headshot สัตว์ไหน รัวรัว โอ้โหกระสุนเหลือเยอะ โอ้โหนิ่งด้วย ไบซันนี่ใช่วะ เห็นละเห็นละ อู้ตายก่อน โอเค อันต่อไป SVU Go นะ SVU Go หาก่อนหาก่อน หาก่อน Ultimate DSR นี่ครับ เป็นไรเฟิลจูเจลจูเจมนะจูโจมครับ นี่ เป็นแบบยิงแบบ automatic นะฮะ ยิงต่อเนื่องได้ โอ้โห ในที่สุด ยิงได้แล้วยิงจากข้างหลังด้วย โอ้ โอเค อันสุดท้ายครับ HK417 HK ครับ เปลี่ยนด่านนิดนึง โอ้ สีทองนี่มันเลื่อมจริง ซูมได้1ชั้น <laughs> ถ้ามึงจะยิงกันไม่ตายขนาดนี้นะ <laughs> ตาย โอ้โห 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 ไหนอีกตัวหนึ่ง มาเอาถึงในบ้านเฮ้ยผมเจอ โอเค เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ Point Blank Gold Series ตัวนี้นะฮะ ทีมงานฝากบอกมาว่า Gold Series ยังมีตามมาอีกหลายกระบอกนะฮะ และที่สำคัญมันไม่ได้มีแค่เพียง Gold Series ฮะ มันมี Silver Series ด้วย คือมี Silver ของปืนไอสีเงินด้วยนะ ก็ติดตามเร็วๆนี้ยังไม่เปิดตัวนะสำหรับ Silver Series โอเคครับ วันนี้พี่แว่นแล้วก็ Point Blank ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Want you help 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 me please ฉันคิดถึงเธอ